การแข่งขันเซิร์ฟสเก็ตสลานลมเพื่อหาตัวแทนของ ต้นตือ Surf Skate Club เริ่มครับ ตัวสูงคือบุ๊กนะครับ ต้นตือใหญ่ครับ ส่วนตัวเล็กนี่ <laughs>